สวัสดีครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะ เราจะมา unbox เช่นเคยนะครับ แกะกล่องดูของด้านในแต่ไม่มีการประกอบแต่อย่างใดนะฮะ ซีรีส์นี้ไม่ใช่ของ ของทามิยานะ แต่เป็นซีรีส์ของ อ่า Cyber Formula นะครับ ก็ถ้าวัยรุ่นเด็กหนวดก็น่าจะรู้จักกันนะฮะ มันจะเป็นรถ มันจะเป็นการแข่งรถที่คล้ายๆเหมือนพวกรถอ่าจรวดเนาะ รถทรงทรงอวกาศ ประมาณนี้นะ ก็ ตัวนี้มีชื่อว่า New Asurada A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  K F นะฮะ เอ เค เอฟ วัน นะฮะ ตัวนี้ก็เป็นตัวเอกนะครับ ชื่อว่า คาซามิ ฮายาโตะนะฮะ ก็ ตัวนี้มันจะคล้ายๆรถรถทามิยะเลยก็คือเป็น model ประกอบนะครับ ค่ายไหน ค่ายนี้ นะฮะ เป็นสเกลเท่ารถรถรถทามิยะนะหนึ่งต่อสามสองพวกรถพวกรถมินิโฟวิลอะนะฮะ ก็ด้านในก็จะมีการใช้มอเตอร์เหมือนกันนะฮะ ชื่อว่ามอเตอร์โทมาฮอคก็มีภาพประกอบให้ดูเนี่ยฮะ เป็นมอเตอร์ตัวนี้นะ ด้านในมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมี part body นะฮะ แล้วก็ตัวโค้ง นี่นะ แต่ไม่รู้ว่ามันแต่งได้หรือเปล่า แต่แต่ว่ามันใส่ roller ได้ ใส่ roller ด้านหน้านะครับ แล้วก็ ชุด part พร้อมเฟืองนะฮะ ล้อเป็นล้อหน้าหน้าแคบหลังกว้างนะฮะ น่าจะประมาณเท่าล้อเล็ก แต่ตัว นี้ เอ๊ะ อันนี้ยาง อันนี้ล้อ นะฮะ อันนี้ก็ล้อเล็ก ตัวแกน ตัวเพลาขับน่าจะอยู่ที่ หกสิบ มิลนะครับ ชุดประกอบจะคล้ายของทามิยะหมดเลยนะฮะ ตัวจาระบีเป็นแบบซองฉีกแล้วฉีกเลยนะฮะ ตัวนี้ก็ฝาครอบ ใส่สะพานไฟกับมอเตอร์ ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ อ่ะ ดูการประกอบกัน ในส่วนของการประกอบนั้นไม่น่าประกอบยากแต่อย่างใดนะครับ จะเป็นประมาณนี้ ตัวคู่มือไม่ได้บอกว่ามีมอเตอร์แถมนะ ไม่มีมอเตอร์แถมมานะฮะ ก็ตามภาพว่าไปซื้อมอเตอร์ที่เป็นของแต่งมาตามรูปที่ผมบอกนะ โลด้านหลังก็จะใส่ตรงปีกข้าง ปีกข้างที่ใส่ก็น่าจะตรงนี้นะฮะ ใช้ตัวนี้ โอเค ก็ไม่มีอะไรมาก นี่คือวิธีการประกอบใส่ล้อใส่มอเตอร์ ใครเคยประกอบรถ mini four wheel ก็คงจะไม่ยากเพราะวิธีการประกอบเหมือนกันหมดเลยนะครับ ประมาณนี้ วิ่งบนรางได้ไหม วิ่งได้ แต่เจ้าของไม่ให้ประกอบ ก็วิ่งโชว์ไม่ได้ ใครอยากดูคลิปการวิ่งผมว่าน่าจะมีใน YouTube นะฮะ เป็นของต่างประเทศ อาจจะมีของไทยก็ได้ ผมก็ยังยังไม่ได้ลอง search นะ แต่คิดว่าน่าจะมี โอเคครับ ของด้านในเป็นประมาณนี้นะฮะ เผื่อใครพบใครเจอแล้วอยากได้ อยากลองว่าข้างในเป็นไง แล้วก็ลองซื้อมาได้ ราคาตอนนี้ไม่ทราบ และไม่รู้ว่ายังมีขายอยู่ไหมในประเทศไทยนะครับ บอกไว้ล่วงหน้านะฮะ ทีว่าเจ้าของเดียวกับรถที่ผมมารีวิวนี่แหละเขาก็ให้ยืมมา ให้ยืมมาแกะดูด้านใน นี่ก็เป็นครั้งแรกที่ผมเคยเห็นนะ คลิปนี้ก็เลยมีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตามนะครับ สนับสนุนการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปหรือสมัครสมาชิกก็ได้นะฮะ ขอบคุณร้านไวรัสมินิโฟวิวนะฮะ สปอนเซอร์หลักของเรานะครับ ถ้าไปทำเพจร้านบอกว่ามันจะช่อง White Cat ได้ส่วนลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ส่วนเพจร้านก็คือลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปด้านล่างนี่แหละฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ